เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆกำลังเปิดสปอยหนังดูอยู่ใช่ไหมคะ เปิดเลด้วยสิ กรอบอร่อย จะดูหนังเรื่องไหนเนี่ยก็ฟินขึ้นไปอีก ดูสปอยหนังทั้งทีขาดเลได้ไง อยากได้เลเหรอ คลิกลิงก์ด้านล่างเลย ในคลิปนี้ค่ะเราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Human Centipede Episode สอง นะคะ หรือเรื่องจับคนมาทำตะขาบภาค สอง ต่อจากภาค หนึ่ง คลิปที่แล้วเลยนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันค่ะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ไม่เน้นเนื้อหา มีแต่ความโหดและซาดิสถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูขอกำลังใจจากผู้ชมให้คลิปนี้เนี่ยไม่ติดเหลืองคนละหนึ่งไลค์ให้กันด้วยนะคะ เริ่มเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งดูหนัง The Human Centipede ภาคหนึ่งอยู่ ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาก็มีหน้าที่เป็นคนดูแลรักษาความปลอดภัยของลานจอดรถแห่งหนึ่ง โดยเขามีชื่อว่ามาร์ติน หลังจากที่ไอ้ลุงเนี่ยดูหนังเรื่องนี้จบ เขาก็รู้สึกอินกับหนังเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาเนี่ยจะหันไปมองที่กล้องวงจรปิด เขาก็เห็นคู่รักคู่หนึ่งค่ะกำลังเดินไปที่รถ ซึ่งผู้ชายเนี่ยก็เปิดรถไม่ได้ เหมือนว่าเขาเนี่ยจะลืมกุญแจรถ และเขาก็เกิดอาการหัวร้อน ฝ่ายหญิงจึงบอกกับฝ่ายชายว่าพรุ่งนี้ค่อยเอากุญแจสำรองมาไขก็ได้ จากนั้นไอ้ลุงที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็เดินเข้ามาหาทั้งคู่ โดยเขาเนี่ยได้หยิบแท่งเหล็กไปด้วย ชายหนุ่มที่เห็นว่าไอ้ลุงเนี่ยเดินมา เขาจึงพูดว่าแกอย่าบอกนะ ว่าแกจะเอาท่อเหล็กเนี่ยมาทุบกระจกรถฉัน แต่ดูเหมือนว่าลุงคนนี้เนี่ยสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ทางผู้หญิงค่ะทำให้ชายหนุ่มเนี่ยเกิดอาการหึงหวงแฟนของเขา เขาจึงด่าลุงแก่ว่ามึงมองหาอะไรวะ แล้วก็เลิกมองแฟนกูได้แล้วไอ้เตี้ยเอ้ยทำให้แฟนเขาเนี่ยหัวเราะออกมา แต่ทันใดนั้นเองลุงแก่ก็จ้องไปที่ชายคนนี้ก่อนที่จะใช้ปืนยิงไปที่เท้าของเขา แฟนสาวเขาก็ตกใจ ก่อนที่เธอจะถูกยิงไปที่ขาด้วยอีกคนจากนั้นไอ้ลุงเนี่ยก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่ผู้ชาย จนทำให้ผู้ชายเนี่ยตาย ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ถูกจับตัวไป เธอถูกมัดมือมัดเท้า และจับไปอยู่ที่หลังรถคันหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในรถเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้ จากนั้นเขาก็กลับไปดูโน้ตบุ๊กอีกครั้ง และได้เริ่ม replay หนัง ซึ่งเขาก็แอบปลื้มดาราสาวที่เป็นนักแสดงนำด้วย แต่ทันใดนั้นเองหัวหน้าของเขาเนี่ยก็ด่าเขาผ่านกล้องวงจรปิด และให้เขาได้ออกมาภาพก็ตัดไปที่ไอ้ลุงเนี่ยกำลังขับรถไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีหัวหน้าของเขาเนี่ยถูกจับมัดตัวไปด้วย เขาได้ขับรถมาจอดที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง โดยมีชายคนหนึ่งเนี่ยมาเปิดประตูให้เขา ซึ่งดูเหมือนว่าไอ้ลุงเนี่ยจะขอเช่าโกดังร้างกับชายคนนี้ เมื่อไอ้ลุงเนี่ยเข้าไป คนที่จะให้เช่าเนี่ยก็พาลุงแกเนี่ยเดินสำรวจรอบๆ แล้วบอกว่าเขาเนี่ยต้องการเงินสดที่พร้อมจะจ่ายเลย ถ้าแกยังไม่สนใจก็ยังมีคนอื่นที่รอซื้ออยู่ ในขณะที่เขากำลังพาลุงคนนี้เดินอยู่ คนขายเนี่ยก็เริ่มหงุดหงิดจึงถามไอ้ลุงคนนี้ว่าตกลงแกจะซื้อไหม มันทำให้ไอ้ลุงเนี่ยมองตาขวางใส่ชายที่ให้เช่า ก่อนที่ชายคนนั้นเนี่ยจะถูกฆ่าโดยไอ้ลุงคนนี้ จากนั้นไอ้ลุงเนี่ยก็นำตัวเหยื่อทั้งสี่คนมาไว้ที่ห้อง ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยยังไม่เสียชีวิต เพราะเขาแค่ถูกยิงเฉียวๆ ในขณะนั้นเองไอ้ลุงเนี่ยมันก็เดินไปหาแฟนสาวของชายคนนี้ ก่อนที่จะใช้กรรไกรตัดเสื้อของเธอ จนเธอเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามา ซึ่งปลายสายบอกว่าจากที่คุณเนี่ยไปออดิชั่นนักแสดง เรื่องจับคนมาทำเป็นตะขาบคุณเนี่ยตกรอบ ทางเราต้องขอบคุณสำหรับความสนใจ และหวังว่าเราเนี่ยจะได้ร่วมงานกันในอนาคตในคืนนั้นหลังจากที่ไอ้ลุงคนนี้เนี่ยกลับไปที่บ้านในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบกับแม่ของเขาได้ต่อว่าเขาว่าแกขี้แตกอีกแล้วเหรอก่อนที่จะบอกว่าฉันโทรตามหมอเซบิงมาแล้วให้แกเนี่ยออกมาคุยกับเขาเมื่อไอ้ลุงตื่นขึ้นมาเขาก็ไปเปิดหนังสือที่แอบไว้ใต้เตียงเป็นหนังสือเกี่ยวกับจับคนมาทำเป็นตะขาบโดยเขาเนี่ยก็ได้แอบปลื้มนักแสดงนำของภาคที่แล้วก่อนที่แม่ของเขาจะมาทำให้เขาเนี่ยต้องรีบเอาหนังสือเล่มนี้ไปซ่อนจากนั้นก็เริ่มแต่งตัวแล้วก็ไปพบกับหมอเซบิงซึ่งที่บ้านของเขาเนี่ยจะมีตู้เลี้ยงตะขาบไว้เพราะเขาเป็นคนที่ชื่นชอบตะขาบมากแล้วเขาเนี่ยก็ได้หยิบแมลงไปให้ตะขาบกินด้วยจากนั้นหมอก็เริ่มสัมภาษณ์แม่ของเขาได้บอกกับหมอว่าลูกชายของเขาเนี่ยเอาแต่พูดว่าการที่จะจับคนมาทำตะขาบสิบสองคนทำให้คุณหมอนะตีความไปว่าจากการที่พูดถึงตะขาบเนี่ยหมายความว่าตัวเขาเนี่ยต้องเคยเจ็บปวดเหมือนการกัดของตะขาบซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาหลายต่อหลายปีที่เขาโดนล่วงละเมิดทางเพศจากพ่อของเขาทำให้แม่ของเขาเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเธอเนี่ยคิดถึงสามีมากแถมยังด่าลูกชายไปด้วยว่าแกทำให้สามีของฉันเนี่ยต้องติดคุกซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่รักเขาเลยและในขณะที่กำลังกินข้าวเธอก็พูดถึงเรื่องไม่ดีก่อนที่เพลงเนี่ยจะดังมาจากข้างห้องทำให้เธอเนี่ยใช้ไม้กระทุ้งไปที่ข้างห้องจากนั้นชายร่างใหญ่คนหนึ่งอ่ะก็เดินเข้ามาแม่จึงบอกว่าบอกเขาไปเลยกล้าแบบพ่อแกหน่อยแต่ลูกชายเขาเนี่ยก็ไม่กล้าทำให้ชายร่างใหญ่เนี่ยขู่ไอ้ลุงคนนี้ก่อนที่เขาจะทำลายโต๊ะอาหารพร้อมกับกระชากคอเสื้อของไอ้ลุงตัดไปที่ในวันต่อมาในขณะที่เขาไปทำงานเขาก็ศึกษาวิธีการผ่าตัดจากหนังจากนั้นก็เห็นจากกล้องวงจรปิดว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้เดินทางมาทำให้เขาหยิบปืนและบรรจุกระสุนออกไปโดยผู้เคราะห์ร้ายครั้งนี้ค่ะเป็นผู้ชายผิวสีคนหนึ่งพร้อมกับลูกของเขาแล้วก็ภรรยาที่กำลังตั้งท้องโตหลังจากที่เขาขึ้นรถไปและกำลังจะขับรถออกไปไอ้ลุงเนี่ยมันก็ได้หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงไปที่รถซึ่งสามีของเธอเนี่ยก็ถูกยิงเขาพยายามคลานออกไปจากรถและถูกไอ้ลุงเนี่ยใช้เหล็กฟาดไปที่หัวจนเสียชีวิตภรรยาที่อยู่ในรถเนี่ยก็อุ้มลูกอยู่แล้วก็มองไอ้ลุงคนนี้ด้วยความกลัวก่อนที่เธอจะโดนไอ้ลุงคนนี้เนี่ยโจมตีไปที่หัวส่วนลูกของเธอเนี่ยก็ถูกจับวางไว้อยู่ในรถเธอพยายามคลานหนีสุดชีวิตแต่ไอ้ลุงเนี่ยก็ใช้ท่อนเหล็กตีไปที่ท้ายทอยจนเธอสลบไปก่อนที่จะถูกลักพาตัวขึ้นรถไปต่อมาก็ได้มีสองสาวที่มาที่ลานจอดรถก่อนที่พวกเธอเนี่ยจะถูกจับไปที่โกดังร้างเช่นกันโดยทุกคนเนี่ยถูกจับแก้ผ้าจนหมดวันแล้ววันเล่าเวลาผ่านไปจนตกดึกไอ้ลุงเนี่ยก็ได้มาดูเหยื่อที่ในโกดังซึ่งก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาและบอกว่าคุณได้ผ่านการออดิชั่นซึ่งฉันน่ะอยากให้คุณโทรกลับตามเบอร์ที่แจ้งไว้ก่อนที่เขาจะวางสายไปซึ่งจริงๆคนที่ผ่านออดิชั่นเนี่ยไม่ใช่ไอ้ลุงคนนี้แต่เป็นชายคนแรกที่เขาได้จับตัวมาก่อนที่ลุงจะวางสายไปและเขาก็เดินออกไปหลังจากที่ไอ้ลุงเดินออกไปชายคนแรกที่ถูกจับตัวมาผ้าปิดปากของเขาก็หลุดออกมาเขาได้พูดว่าจับคนมาทำเป็นตะขาบเนี่ยมันเป็นแค่หนังแกน่ะบ้าไปแล้วเขาจะเย็บปากเราเข้ากับก้นของอีกคนซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยินเนี่ยก็ต่างตกใจ ตัดภาพไปที่อพาร์ตเมนต์แม่ของลุงเนี่ยก็ได้หยิบมีดมาที่ห้องนอนก่อนที่เธอเนี่ยจะใช้มีดแทงไปที่เตียงนอนที่ลูกชายของเธอกำลังนอนอยู่แต่ทันใดนั้นลูกชายของเธอเนี่ยก็เปิดไฟซึ่งทำให้เธอรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่หมอนข้างทำให้ไอ้ลุงสติไม่ดีเนี่ยจ้องมองไปที่แม่ของเขาแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรก่อนที่จะลงไปนอนทันใดนั้นเองแม่ของเขาเนี่ยก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ใต้เตียงซึ่งมันก็เป็นหนังสือจับคนมาทำเป็นตะขาบตอนนี้ลูกชายของเขาจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปแม่ของเธอจึงบอกว่านี่เนี่ยเหรอหนังไร้สาระที่แกชอบพูดถึงแล้วแม่ของเขาเนี่ยก็ทำการฉีกหนังสือแล้วก็ปามาใส่ลูกของเขาไอ้ลุงเนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากแล้วเขาก็โกรธแค้นแม่ทำให้เขาเนี่ยเดินไปหาตะขาบที่อยู่ในตู้กระจกทันใดนั้นเองแม่ของเขาก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าจะเอาตะขาบตัวนี้ไปทิ้งไอ้ลุงเนี่ยจึงจับหัวแม่ของเขากดไปที่ตู้จนทำให้แม่ของเขาเสียชีวิตจากนั้นเขาก็ไปกินข้าวแล้วก็พบว่าเสียงเพลงจากข้างบนเนี่ยดังอีกแล้วเขาจึงใช้ไม้เคาะเพดานเหมือนที่แม่เขาชอบทำทำให้ชายร่างใหญ่เนี่ยเดินลงมาแต่ก็ถูกไอ้ลุงเนี่ยแอบอยู่หลังประตูและใช้ปืนยิงไปที่ขาก่อนที่จะจับชายร่างใหญ่เนี่ยไปที่โกดังร้างโดยเขาก็ได้หยิบกระเป๋าอุปกรณ์ที่มีกรรไกรและมีอุปกรณ์ผ่าตัดต่างๆไปด้วยแต่ก่อนจะไปเนี่ยเขาก็ได้กลับไปทำงานและเขาก็พบกับรถคันหนึ่งซึ่งรถคันนั้นก็มีหมอของเขาอยู่ในรถไอ้หมอคนนี้เนี่ยกำลังมีความสุขกับผู้หญิงขายตัวอยู่ไอ้ลุงมันก็เดินมาที่รถทำให้คนขับรถด่าไอ้ลุงคนนี้จึงใช้ปืนยิงใส่คนขับรถทันใดนั้นเองเมื่อหญิงขายตัวเห็นเธอจึงรีบวิ่งหนีไปที่ทางออกฉุกเฉินส่วนคนขับรถเนี่ยก็ถูกฆ่าตายหมอที่เห็นว่าไอ้ลุงเนี่ยคือมาตินผู้ป่วยของเขาทำให้หมอต้องเดินลงมาจากรถและบอกว่านายทำงานที่นี่สินะสิ่งที่นายทำอยู่รู้ไหมว่ามันผิดเขาก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมมาตินแต่สุดท้ายเขาก็ถูกมาตินใช้ปืนยิงไปที่ขาแล้วก็ถูกปลิดชีพหญิงขายตัวที่วิ่งหนีไปทางบันไดเธอก็พบว่าประตูข้างบนเนี่ยมันล็อกทำให้เธอเนี่ยถูกไอ้ลุงเนี่ยจับตัวไปได้จากนั้นไอ้ลุงก็ขับรถไปหานักแสดงหญิงซึ่งในขณะที่ขับรถอยู่นักแสดงหญิงก็เล่าเรื่องต่างๆนานาที่เธอเนี่ยได้เล่นหนังในภาคหนึ่งก่อนที่เธอจะถามกับไอ้ลุงว่านักแสดงเควนตินเนี่ยอยู่ที่ไหนซึ่งไอ้ลุงเนี่ยก็ได้ขับรถมาจอดที่โกดังร้างแต่ในขณะนั้นฝนก็กำลังจะตกทำให้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยเข้าไปหลบในโกดังร้างก่อนเมื่อเข้ามาแล้วนักแสดงหญิงก็ถูกไอ้ลุงเนี่ยใช้ไม้ฟาดไปที่หัวแล้วเธอก็สลบไปจากนั้นจำนวนคนทั้งสิบสองคนเนี่ยก็ครบแล้วไอ้ลุงได้เริ่มผ่าตัดทีละคนโดยคนที่อยู่หน้าสุดเนี่ยก็คือนักแสดงหญิงหลังจากการผ่าตัดเสร็จมันช่างเป็นการผ่าตัดที่ทรมานและทารุณสุดๆเป็นการผ่าตัดที่ไม่ใช้ยาชาเลยและใช้กรรไกรในการตัดปากหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จหัวหน้าของเขากับหญิงท้องโตเนี่ยก็เสียชีวิตลงเนื่องจากไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ส่วนเขาเนี่ยก็ได้นำอาหารมาให้นักแสดงหญิงกินซึ่งทันใดนั้นเองโทรศัพท์ก็เข้าทำให้เขาได้รับโทรศัพท์นักแสดงหญิงพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือทำให้ไอ้ลุงเนี่ยต้องรีบวางสายไป จากนั้นไอ้ลุงจึงเอาครีมเนี่ยมาดึงลิ้นของเธอออกทำให้เธอไม่สามารถพูดได้ เมื่อพวกเขากินข้าวเสร็จแล้วไอ้ลุงก็ได้ฉีดยาระบายให้นักแสดงหญิงทำให้ทุกคนเนี่ยท้องเสียแล้วต้องกินขี้ผ่านคนต่อๆมาจนถึงคนสุดท้าย โดยผู้หญิงคนสุดท้ายเนี่ยก็คือแฟนสาวของชายตอนต้นเรื่องไอ้ลุงมันก็เดินไปด้านหลัง จากนั้นมันก็ทำการข่มขืนเธอ ซึ่งเธอก็พยายามกรีดร้องแต่ภาพไปที่หญิงท้องโต เธอก็ตื่นขึ้นมา เธอเนี่ยยังไม่ตาย และได้หนีไปทางประตูออกไปที่รถ ซึ่งในจังหวะที่เธอกำลังขับรถหนีไปเนี่ย เธอก็ปวดท้องและคลอดลูกพอดี แต่เธอก็สามารถหนีไปจากไอ้ลุงได้ ไอ้ลุงก็กลับเข้ามาด้วยความโกรธ และพบว่าตะขาบที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันก็หลุดออกจากกัน โดยแบ่งเป็นสองตัว คือตัวที่หนึ่งเนี่ยคือลุงข้างบ้านที่พยายามกำลังจะเดินหนี เมื่อไอ้ลุงเห็นอย่างนั้น จึงใช้ปืนยิงและฆ่าทุกคนที่เหลือทั้งหมด ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือนักแสดงหญิง เธอเดินหนีมาเรื่อยๆ จนมาถึงสวิตช์ไฟ ไอ้ลุงเนี่ยก็เดินมาแล้วค่อยฆ่าเหยื่อทีละคนทีละคน จนสุดท้ายก็คือนักแสดงหญิง และจังหวะที่นักแสดงหญิงกำลังถูกฆ่า เธอก็ได้มองไปที่ไอ้ลุงแก่คนนี้ ซึ่งไอ้ลุงเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำร้ายเธอเลย แต่ทันใดนั้นเองไอ้ลุงก็ถูกนักแสดงหญิงเนี่ยตีไปที่ไข่ บอกเลยว่าจุกเอาเรื่อง ก่อนที่เธอจะเห็นว่ามีตะขาบที่ไอ้ลุงเนี่ยเลี้ยงไว้เดินอยู่ เธอจึงจับตะขาบตัวนั้นขึ้นมา จากนั้นก็ได้ใช้กรวยต่อลงไปที่รูตูดของไอ้ลุง แล้วก็หย่อนตะขาบตัวนี้ลงไป จากนั้นไอ้ลุงมันก็ลุกขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะใช้มีดปิดชีพเธอ จากนั้นเขาก็เดินออกไป แล้วภาพก็ตัดไปที่ไอ้ลุงเนี่ยได้กลับมาดูหนังอีกรอบ ก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินออกไป แล้วหนังก็จบลง เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บทนี้เนี่ยวิปริตเกินคนจริงๆนะคะสำหรับไอ้ลุงคนนี้เนี่ยมีหลายฉากเลยนะคะ ที่เราต้องเบลอภาพแล้วก็ใช้ภาพขาวดำหากใครที่ใจถึงและอยากดูแบบเต็มๆตาเนี่ยก็ไปหาหนังดูกันได้เลยนะคะ ก่อนจะไปฝากทุกคนติดตามช่องสปอยหนังช่องเล็กๆนี้ไว้หน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ